เห็นบอกว่าพี่มีเรื่องบุญลานีมูแล้วก็แม่ทัพกุ้งไปมูสู้เนี่ยอ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยดิ
คือบุญลานีเนี่ยนะเป็นที่รู้กันในทหารชายแดนเนี่ยนะไม่ใช่มูแค่ว่าเอาหมอดูหรือว่าอะไรมาทำพิธีนะมูด้วยตนเองเหมือนเขาเป็นเจ้าแม่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าอะไรป่ะตอนที่เมื่อปี54อ่ะช่วงที่รบกันอ่ะคือสถานการณ์ก็ตึงเครียดอ่ะตั้งแต่ปี52
อืมอืม
53แล้วก่อน54ที่ปะทะกันเนี่ยเมื่อไหร่ที่มาดามบุญลานีมานะเขาก็จะแบบโหแบบคือเครื่องบวงสรวงอ่ะ
มาไหน
มาที่ปราสาทพระวิหารคือช่วงนั้นเรารบกันคือกำลังตึงเครียดที่ปราสาทเขาพระวิหารนะอยู่ตรงศรีสะเกษตรงข้างศรีสะเกษซึ่งเคยเป็นของเราเนี่ย
เออ ครับ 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 ตอนนายกปูที่ตอนนั้นกำลังเข้ามรดกโลกอ่า
คือช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงเปลี่ยนตั้งแต่รัฐบาลประชาธิปัตย์แล้วก็มาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยพอทหารบอกเนี่ยเอาภาพให้ดูบอกว่า
ขึ้นยูเนสโกวันเถอะ อืม อืม เจนี่มาอีกแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาดามบุญมาดามบุญเขาจะเรียกมาดามบุญลานี
อืม
เนี่ยแหละก็คือมาทำพิธีแล้วแบบโอ้โห แบบไอ้เครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องสังเวยอ่ะ
อ่า
โอ้โหแบบแล้วเขาก็จะใส่ชุดขาวแล้วเขาก็ ทำแบบโอ้โหแบบคือทำพิธีเองอ่ะมันไม่ใช่แค่
พูดง่ายๆว่ามาดามบุญลานีเนี่ยคือเจ้าพิธีเองเลย
ใช่คือไม่ใช่ว่าแค่เอาพระหรือเอาหมอดูหรือเอาใครมาทำพิธีแล้วสวดแล้วด้วยตัวเอง คืออันเนี้ยแบบแล้วก็เคยเห็นไม่ใช่แค่เห็นในรูปแล้วคือรับรู้จากคนเขมรเองซึ่งเมื่อก่อนละความสัมพันธ์ยังดีกับทหารเขมรกับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังเลยและเป็นคนที่นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมสมเด็จฮุนเซนน่ะค่อนข้างกลัวเมีย คือ
โดนทำของใส่อีกที
ไอ้เรื่องกลัวทำของเนี่ยไม่รู้
คำ เวียดทำของใส่เขมรอีกที
คือเข้าใจว่าเขาเชื่อว่าภรรยาเขาเนี่ยมีเซนส์วิเศษ
อืม
แล้วมาดามบุญลานีอ่ะตอนที่ก่อนรบกันเนี่ยเขาบอกว่า ทหารเขมรจะชนะ
อืม
แต่ไม่ชนะไงแต่แพ้แต่คือเขาเป็นการปลุกถ้ามาดามบุญลานีพูดเนี่ยคือปลุกขวัญทหารได้ด้วย
อืม แสดงว่านอกจากฮุนเซนแล้วเนี่ยคนกัมพูชาเนี่ยเชื่อในตัวบุญลานีเรื่องบุญญาธิการเรื่องของการมู
ใช่ ใช่แล้วก็คือพูดเลยบอกว่าถ้ามาดามบุญบอกว่าอะไรยังไงเนี่ยคือจะเป็นไปตามนั้นคือในอดีตอาจจะแม่นแต่ตอนที่เขามาที่เขาพระวิหารคราวที่แล้วเขาเขือมาปลุกขวัญทหารไงว่าฐานเขมรชนะแน่นอนแต่พอดีไม่ชนะสงครามมันก็ยังไม่จบแต่ว่ามันมีการเจรจาก่อนไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไปคุยต่อได้
ถือว่าชนะแล้วไงเพราะว่าตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
เออ เออ
เขาขึ้นทะเบียนตัวปราสาทกับยูเนสโกสำเร็จ
คือ
ถือว่าชนะในแง่ของยุทธศาสตร์แล้วไงก็เขาก็เคลมได้ว่าเขาชนะ
ใช่ ใช่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าพอมันมีเจรจาก่อนมันก็ยังไม่ได้ทันตัดสินไงว่าแพ้หรือชนะมาดามบุญก็คุยได้ต่อเอ้าก็ยัง
ก็ชนะก็ยูเนสโกให้แล้วอ่ะไทยแพ้แล้วในศาลโลกอ่ะนี่คือระดับโลกอ่ะ
ใช่อ่ะถ้าในมุมของเขาอะใช่ไหมแต่ถ้าในเชิง
อ่า
battle อะการสู้รบอะก็คือ มันเจรจากันซะก่อน ถ้าไม่เจรจาซะก่อนเนี่ยเขมรอาจจะชนะก็ได้อะอันนี้เขาก็ปลุกขวัญในส่วนของเขาไง
อืม
แต่ที่พี่เล่าถึงเชื่อมโยงถึงสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคือสมเด็จฮุนเซนเนี่ยพอเห็นว่าเมียแบบมีแบบเหมือนมี sixth sense มีอะไรที่อย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งแบบโอ้ยเมียนี่แบบคือเชื่อถือในเมีย
นี่ sixth sense เนี่ยเลยใช้ sixth sense ตามฆ่าเมียน้อยหมดเลยป่ะ ที่เป็นข่าวเนี่ย
อ๋อ นั่นเหรอ
ใช่ป่ะมูเห็น
ไม่เขา ใช่เป็นไปได้ เมียนี่อาจจะอย่างรู้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นว่าเขามูแต่ตัวเมียเขาเนี่ยแบบคือท่านมาดามอะเรียกเขายกย่องหน่อยมาดามบุญรานีเนี่ยแบบไม่ใช่100%อ่ะ1,000%เรื่องสายมู และอันเนี้ยไม่รู้ด้วยหรือเปล่านะว่าการที่ท่านพลโทบุญสินเนี่ยแม่ทัพกุ้งเนี่ย
อืม อืม
เราจะเห็นว่าก็เดินสายทำบุญฮะคือมีคนแซว
กับเกจิไทยหลวงปู่ศิลาอะไรเราก็ใช้สายขาวเนี่ยไปล้างสายดำเขา
ใช่ จนมี ใช่จนมีคนแซวว่าเฮ้ยแม่ทัพกุ้งเนี่ยสายมูหรือเปล่า คือต้องบอกนะว่าทหารน่ะสายมูอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่อยู่ในสนามรบหรือไปรบอ่ะเขาก็ต้องเชื่อในเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมอะไรที่ทำแล้วมันเกิดความสบายใจหรืออะไรอ่ะเพราะฉะนั้นการเดินสายทำบุญเนี่ยมัน
ขวัญและกำลังใจอย่างคือขวัญและกำลังใจ
ใช่มันก็เป็นเรื่องขวัญและกำลังใจแล้วยิ่งเราสู้กับเขมรน่ะมันมีเรื่องแบบนี้